ผมมีเรื่องเดียวนะครับ แต่ว่า มันจะลงรายละเอียดครอบคลุมหลายประเด็นนะครับ วันนี้ที่สำคัญคือว่า ผมตั้งใจจะมีคำถามฝากถามถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เรียนด้วยความสัตย์จริงว่า ขณะนี้ผมต้องการจะทราบจากคุณยิ่งลักษณ์ว่า ท่านต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนอยู่หรือเปล่า หรือว่าขณะนี้ท่านเลือกที่จะแบ่งแยกการปกครอง แยกประชาชน และดูแลเฉพาะผู้ที่สนับสนุน หรือว่าให้การ โอกาสกับท่านในการมาทำงาน ที่ผมเรียนกราบเรียนอย่างนี้เพราะว่า มีหลายเหตุการณ์ครับที่ผมคิดว่าขณะนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศ เริ่มต้นจากการคุกคาม ของมวลชนคนเสื้อแดงหรือมวลชนที่สนับสนุนรัฐบาล ต่อผู้ที่เห็นต่าง แทบจะทุกกลุ่ม อย่างที่ทราบกันดีนะครับเริ่มต้นจากการที่ องค์กรอิสระของประเทศ องค์กรตามรัฐธรรมนูญของประเทศนั้น จะถูกคุกคามกดดันจากคนเสื้อแดง ถ้า มีท่าทีในการขัดขวางการทำงานของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องของการออกกฎหมายต่างๆการกดดันของกลุ่มกวปซึ่งยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กับศาลรัฐธรรมนูญ ถึงขั้นมีการนำผ้าไปคลุมป้ายมีการพ่นสีบริเวณป้ายของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่เคยถูก ทักท้วงหรือห้ามปราม จากฝั่งของคนรัฐบาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว กลายเป็นว่าพฤติกรรมอย่างนี้นั้นเป็นพฤติกรรมปกติ ที่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ ถ้าท่านใส่เสื้อสีแดงถ้าท่านพูดว่าสนับสนุนยิ่งลักษณ์ชินวัตร ประการต่อมาครับ เวทีปราศัยผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ถูกกลุ่มคนเสื้อแดงนั้น เข้ามาอาละวาดลุกรานคุกคามทุกเวที น้อยบ้างมากบ้าง จนถึงครั้งล่าสุดที่จังหวัดลำพูน เป็นการกระทำที่ เหิมเกริมและละเมิดต่อกฎหมายชัดเจน ใช้อาวุธ ใช้ประทัดใช้ตะไลยิงเข้ามาบริเวณเวทีปราศัย เคยเห็นไหมครับคำพูดห้ามปรามจากคนในรัฐบาลหรือคนมีอำนาจ ปล่อยให้พวกปลายแถวออกมาพูดทำนองว่า เขามีสิทธิ์จะแสดงออกอย่างนั้นอย่างนี้ ผมถามว่าคนเหล่านี้แสดงออกกับคุณยิ่งลักษณ์แบบเดียวกันได้หรือไม่ สองมาตรฐานชัดเจนครับ นั่นคือกลุ่มพรรคการเมืองก็โดนคุกคามนอกจากองค์กรอิสระแล้ว ที่สามครับจนผมคิดว่ามันเป็น สิ่งที่ยอมรับไม่ได้ก็คือเมื่อวานนี้ กลุ่มหน้ากากขาว ที่แสดงออกอย่างสงบสันติ ที่จังหวัดเชียงใหม่ คราวนี้ยกพวกตีเลยครับ พวกท่านเป็นใครฮะ ถึงมีสิทธิ์ที่จะ อยู่เหนือกฎหมายแบบนี้ครับ องค์กรอิสระทำไม่ถูกใจก็ไปกดดันไปด่าทอ พรรคการเมืองไปปราศัยตามสิทธิ ก็ไปคุกคามใช้อาวุธ ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งแสดงออกตามกระบวนการยุติกระบวนการประชาธิปไตยปกติ ยกพวกตีเลยครับ และผมไม่เห็นเลยนะครับว่าคนในรัฐบาล หรือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่อ้างว่าเป็นสุภาพสตรีมีความเป็นแม่อยู่นั้นเนี่ย ท่านจะได้ ออกมาแสดงความห่วงใยถึงเรื่องอย่างนี้บ้าง ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญของสังคมไทย ซึ่งผมยืนยันครับ ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของสังคมไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะปล่อยให้เหตุการณ์อันธพาลครองเมืองแบบนี้ไม่ได้ครับ แต่อันธพาลจะครองเมืองไม่ได้เลย ถ้าหัวหน้าแก๊งอันธพาล ไม่ขยิบตา สนับสนุน นี่เป็นสิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ท่านนายกถ้าท่านยัง ลอยตัวเหนือปัญหา เรื่องของความแตกแยกของคนในชาติ เรื่องของการคุกคามสิทธิของคนอื่น ผมต้องเรียนนะครับว่าท่านนายกก็ต้องเลือกที่จะเป็นนายกของคนเสื้อแดงเท่านั้น เพราะไม่เป็นเป็นไปไม่ได้ที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ถูกคุกคามจากมวลชนของนายกรัฐมนตรีเองจะยอมรับ อำนาจการบริหารของท่านนายก ผมเรียนท่านนายกว่าท่านต้องรีบ ออกมาห้ามปรามในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ หยุดให้ริ้วล้อของท่านนั้นออกมาพูดจา สร้างความแตกแยกให้กับสังคมไทยไปมากกว่านี้ สังคมไทยกำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤตนะครับ ปัญหา เรื่องความแตกแยกที่ท่านสุมไฟเข้ามานี้ ถ้าไม่รีบหยุดผมเชื่อว่าจะเป็นไฟลามทุ่งไปทั้งประเทศ แล้วถึงวันนั้นนายกรัฐมนตรีจะเสียใจ ที่ไม่ได้ดับไฟแท้ตั้งแต่วันนี้ ประการที่สองครับ ที่ผมอยากจะถามท่านนายก นอกจากเรื่องการเมืองว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศหรือไม่ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องสภาวะโครงการประชานิยมต่างๆ ที่ขาดทุนล่มสลายอยู่ในขณะนี้ ผมก็อยากจะถามว่าท่านยังจะดำเนินการต่อไปอีกหรือ ตัวเลขการขาดทุนโครงการจำนำข้าว มันไม่สำคัญหรอกครับว่าตัวเลข สองแสนหกหมื่น ล้านมันอยู่ตรงไหน แต่ความสำคัญก็คือว่าขณะนี้ปีปีหนึ่งปีหนึ่งท่านขาดทุนเป็นแสนล้านแน่นอน แล้วตัวเลขแสนสามหมื่นล้านที่คุณราเทพออกมาพูดเมื่อวานนี้เนี่ย มันเป็นตัวเลขปีเดียวครับ พวกผมพูดตั้งหลายทีแล้วว่าผมนับสามฤดูกาลคือ ห้าสี่ห้าห้า ของนาปี ห้าห้า นาปลัง และ ห้าห้าทับห้าหก นาปี ท่านพยายามจะไปนับให้มันเหลือแค่สองฤดูกาลมันก็ขาดทุนน้อยลงอันนั้นไม่แปลกครับ แต่ผมนับยังไงนับแล้วนับอีกสามฤดูกาลนี้ท่านขาดทุน สองแสนสองหมื่น ล้าน แล้วถ้าบวกค่าบริหารจัดการบวกค่าจัดเก็บ ผมเชื่อว่ามากกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เวลาของพวกท่านที่จะมาบอกว่าบวกกันแล้วไม่เห็น สองแสนหกหมื่น ล้านไม่เห็นตรงกับที่ฝ่ายค้านพูดไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือมันขาดทุนยับเยิน ประเด็นมันคืออาจจะมากกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านด้วยซ้ำไปแล้วพวกท่านจะเอาอย่างไรต่อ วันนี้นายกรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบเลยครับ ประชุมกขชเมื่อวานก็ไม่เข้าวันจันทร์นี้ท่านก็คงไม่เข้าอีก และท่านปล่อยให้คนที่ท่านบอกว่าไม่รู้เรื่องไปเป็นประธานนั่งอยู่หัวโต๊ะการประชุม ท่านจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ ประเทศไม่สามารถรับสภาพการขาดทุนปีละ สองแสน ล้าน ให้เข้ากระเป๋านักการเมืองปีละ แสนสี่หมื่น ล้านอย่างน้อยนะครับ ทุกปีทุกปีไปตลอดอย่างนั้นได้ ผมถึงเรียนว่าท่านนายกก็ต้องตอบครับ ว่าถ้าท่านเดินหน้าโครงการแบบนี้ก็หมายความว่าท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรี ของเฉพาะพรรคพวกท่านของพรรคพวกเพื่อนฝูงพ่อค้าโรงสี ไม่ใช่ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเช่นเดียวกัน ประการต่อมาในเรื่องของการประมูลโครงการน้ำนะครับ ผมยืนยันอีกครั้งว่าคำพูดของท่านนายกเมื่อวานว่า โครงการนี้มีการตรวจสอบเข้มข้น ไม่มีการทุจริตแน่นอน และโดยเฉพาะที่ประหลาดมากคือท่านพูดว่าโครงการนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้าง เพราะฉะนั้นยังไงประชาชนก็มองเห็น ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกเข้าใจในสิ่งที่พวกผมได้ทักท้วงหรือเปล่า ไม่มีใครมองออกหรอกครับว่าเขื่อนแห่งนั้นน่ะใช้เงินสร้างเท่าไหร่ท่านนายกมองออกหรอครับ หรืออ่างเก็บน้ำอันนั้นมีมูลค่า สองหมื่น ล้าน สร้างเสร็จแล้วท่านดูออกหรอครับว่ามันใช้เงินไปเท่าไหร่ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ประเด็นคือว่า ความพร้อมของโครงการในรายละเอียด สามแสนห้าหมื่น ล้าน ท่านไม่มีการเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของหลักการสถานที่ การยอมรับ การมีส่วนร่วม ของประชาชน ความเป็นไปได้ในเชิงนิเวศวิทยา ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ และในเชิงเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ไม่ถูกระบุไว้ในรายละเอียด ที โอ อาร์ แต่การประมูลน้ำของท่านนั้นกลับกลายเป็นการประมูลที่ คนทั้งประเทศเห็นครับว่ามันมีการหัวการประมูล สี่บริษัทเข้ามารับงาน สี่บริษัทได้งานทั้งหมด แบ่งสรรจัดจัดเค้กกันไป ลดราคาในเบื้องต้น หนึ่งล้านบาทบ้าง หนึ่งล้าน สองล้านบ้าง จนสุดท้ายลดมา สองแสนเก้าหมื่น ล้านได้ เจ็ดสิบสาม ล้าน เมื่อวานท่านต่อรองกันลดไปอีก หกพัน ล้าน เตรียมเตรียมกันไม่หมดแล้วครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมต้องกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่า มันสะท้อนให้เห็นครับว่ารัฐบาลของท่านนายกนั้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน และสุดท้ายครับ โครงการกู้ สองล้านล้าน ซึ่งจะสร้างภาระหนี้สินให้กับลูกหลานของเราอีก ห้าสิบ ปี เป็นอย่างน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าโครงการมันไปไม่ได้ดอกเบี้ยขึ้น มันอาจจะแพงกว่านั้น อาจจะนานกว่านั้นในการใช้เวลาในการคืนหนี้สิน ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้กรรมาธิการประชุมกันอยู่ท่านก็ไม่แสดงออกถึงความรับผิดชอบเลยว่าท่านจะระบุรายละเอียดโครงการความพร้อมในการดำเนินโครงการเหล่านี้ได้อย่างไร กลายเป็นว่าวันนี้ท่านถลุงเงินภาษีของประชาชนในระบบงบประมาณเกลี้ยงครับ จากโครงการประชานิยมอย่างเช่นจำนำข้าว ที่เอาเงินออกนอกระบบไปปีละ สองแสนหกหมื่น ล้าน ทำให้พวกท่านไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้บริหารจัดการโครงการในระบบงบประมาณปกติ จึงเป็นเหตุให้พวกท่านนั้นต้องกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้าน บวกอีก สองล้านล้าน เพื่อเอาไปถลุงกันนอกงบประมาณ นี่เป็นความจริงของประเทศไทยวันนี้ครับ ความจริงของประเทศไทยที่เจ็บปวดที่นายกรัฐมนตรีนั้นไม่ดูแลของคนไม่ดูแลประชาชนทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ผมจึงอยากให้คุณยิ่งลักษณ์ได้ฉุกคิดนะครับ และให้ท่านได้รีบป้องกันความเสียหายกับประเทศก่อนที่ประเทศนี้ จะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแตกแยก และจนสุดท้ายจะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับการปกครองของรัฐบาลท่าน ผมก็อยากฝากไว้เท่านี้ครับ เชิญพี่องอาจครับ